ครับกราบเรียนท่านผู้ว่านะครับ ท่านปลัดจังหวัดท่านนายอำเภอและกับหัวหน้าส่วนทุกท่านครับ กับผมนายอนุพงษ์ไพบูลย์ กำนันตำบลป่าซาง ก็จริงๆนะครับมีปัญหาและความต้องการของพี่น้องนะครับชาวบ้านหลายประเด็นนะครับแต่วันนี้ก็จะคอยยิบยกเกี่ยวกับใช้เวทีส่วนนี้ นะครับเพราะปัญหาใหญ่ นะครับของพี่น้องชาวบ้านนะครับที่ได้คาดว่าคงจะได้รับผลกระทบนะครับประมาณ สามสี่ ตำบลที่จะต้องได้รับผลกระทบ นะครับจากการ สร้างฟาร์มหมูในเขตพื้นที่ หมู่ที่สี่ตำบลแม่แก้วอำเภอภูกำยาวซึ่งเป็นฟาร์มหมูขนาดใหญ่ นำเรียนให้ทางผู้ว่าและก็หัวหน้าส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับได้รับทราบปัญหาเบื้องต้นก่อนนะครับ ขอขออนุญาตนั่งครับนายครับวันนี้ต้องเอกสารประกอบครับ ก็คือพี่น้องชาวบ้านนะครับมีความกังวล นะครับเรื่องเกี่ยวกับมลภาวะและสิ่งแวดล้อม นะครับในด้านกระบวนการประชาคมที่รอบด้านและครอบคลุมในเขตพื้นที่ในรัศมีสองกิโลเมตร แล้วก็สถานที่ก่อสร้างฟาร์มหมูนะครับ จะต้องห่างจากวัดหรือโรงเรียนหรือโบราณสถานหรือชุมชนนะครับมาด้วยตามระเบียบของโยธาธิการและผังเมือง ก็นะครับก็ผู้ที่คาดว่าพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบนะครับก็จะมีอยู่นะครับสามสี่ตำบลด้วยกันนะครับ ตำบลที่หนึ่งนะครับตำบลแม่อิงนะครับซึ่งอยู่ ติดกับตำบลแม่แก้วนะครับก็คืออยู่ในทิศเหนือ นะครับตำบลแม่อิงอำเภอภูกำยาว แล้วก็ทิศเหนือ ตำบลทุ่งสุวรรณ นะครับนี่ก็คงจะอยู่ทิศเหนือเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นตำบลทุ่งสุวรรณอำเภอดอกคำใต้ ที่โดนเต็มๆคือตำบลป่าซาง นะครับอยู่ทิศตะวันออก แล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือตำบลห้วยลานนะครับนี่ก็คงจะได้รับผลกระทบนะครับ จากดินนะครับหรือ น้ำเน่าเสียหรือ ภาวะสิ่งแวดล้อมที่ทางด้านเชื้อโรคต่างๆนะครับ แล้วก็ในการแก้ไขปัญหาที่ผ่านมานะครับได้มีตัวแทนของผู้เดือดร้อนนะครับได้ยื่นหนังสือไปยังศูนย์ดำรงธรรมอำเภอภูกำยาวและจังหวัดพะเยา มีการประชุมคณะกรรมการนะครับที่อำเภอ ภูกำยาวนะครับมีมตินะครับที่ชะลอการก่อสร้างและตรวจสอบความถูกต้องของการออกใบอนุญาตและให้ทางท้องถิ่นประสานผู้ประกอบการจัดทำประชาคมหมู่บ้านใกล้เคียงในรัศมีสองกิโลเมตรนะครับในรัศมีสองกิโลเมตรแต่ก็บ่มีการทำประชาคมแต่อย่างใดนะครับและยังมีการก่อสร้างอย่างต่อเนื่อง นะครับจนเป็นเหตุนะครับทำให้ชาวบ้านนะครับได้รวมตัวกันประมาณห้าร้อยกว่าคนนะครับไปตีหน้าศาลากลางจังหวัดนะครับเมื่อวันที่ห้าตุลาคมที่ผ่านมา เพื่อยื่นหนังสือร้องเรียนนะครับต่อจังหวัดพะเยานะครับในกรณีที่มีบริษัท เอส พี แอล มาลีโปรดักต์จำกัดนะครับที่ตั้งอยู่ที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดหมู่ที่เจ็ดตำบลแม่ทาอำเภอ อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้รับอนุญาตก่อสร้างอาคารฟาร์มสุกรกสร หนึ่งจันนะครับที่ใช้เฉพาะเลี้ยงสุกร ตามแบบอหนึ่งเลขที่ ศูนย์สองห้าทับสองห้าหกหกนะครับในเขตพื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลแก้ว อำเภอภูกำยาวจังหวัดพะเยา ลงนามโดยนายประยงบุญตานายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก้ว เนื่องจากการออกใบอนุญาตนะครับได้มีการก่อสร้างฟาร์มหมู เป็นการออกใบอนุญาตโดยมิชอบนะครับตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับกล่าวคือกระตือกิจการ เลี้ยงหมูนะครับจะต้องมีการ ทำประชาคมกับประชาชนที่รับผลกระทบ โดยรอบด้าน และพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแก้วนะครับได้ทำประชาคมได้แค่สองหมู่นะครับก็คือหมู่ที่หนึ่งนะครับบ้านโนคำและบ้านหนองล้าวหมู่ที่สี่ตำบลห้วยแก้ว โดยตำบลห้วยแก้วนะครับมีทั้งหมดกับสิบเจ็ดหมู่บ้าน นะครับเหลืออีกจำนวนมากนะครับที่ไม่ได้เข้าร่วมทำประชาคมนะครับ รวมทั้งพื้นที่ข้างเคียงนะครับยกเช่นตำบลแม่อิงอำเภอภูมิยาว ตำบลดงสุวรรณตำบลป่าซางแล้วก็ตำบลห้วยลานอำเภอดอกคำใต้ นะครับก็ข้อเท็จจริงนะครับในการก่อสร้าง นะครับฟาร์มหมูนี่ นะครับในพื้นที่ตำบลห้วยแก้ว บ้านหนองลาวนะครับ หมู่ที่สี่ซึ่งอยู่ห่างจากวัดพระธาตุภูบัวและพระธาตุไอ้สำนักสงฆ์ นะครับเพียงแค่สองร้อยเมตร นะครับซึ่งการประกอบกิจกรรมเลี้ยงหมูดังกล่าวนะครับจะสร้างผลกระทบกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องรอบด้านเช่นนะครับน้ำเสียกลิ่นเหม็นแมลงวันหรือแหล่งเพาะเชื้อโรคนะครับที่อาจจะส่งผลกระทบ บอกว่าทางด้านสุขภาพนะครับด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและสิ่งแวดล้อม ดังนั้นนะครับเพื่อเป็นการนะครับปกป้องสิทธิ ของบรรดาพ่อแม่พี่น้องและลูกหลานในอนาคต นะครับก็ขอทั้งท่านผู้ว่านะครับ ช่วยดำเนินการหรือตรวจสอบนะครับตามสมควรนะครับซึ่งในขณะนี้ นะครับทางคณะทำงานแก้ไขปัญหาฟาร์มหมูนะครับได้ไปยื่นหนังสือถึงกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตีรัฐสภานะครับเพื่อเข้ามาตรวจสอบการออกใบอนุญาตและกระบวนการทำประชาคมถูกต้องหรือไม่ และครั้งล่าสุดวันที่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมานี้นะครับก็ได้มีตัวแทนพี่น้องชาวบ้านประมาณสามหกกว่าคน นะครับได้ไปยื่นฟ้องศาลปกครองกลางนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่ผ่านมานี่นะครับก็ทางนั้นก็จึงนำเรียนปัญหานี้นะครับซึ่งเป็นปัญหาสำคัญสำคัญของพี่น้อง นะครับที่จะได้รับผลกระทบในอนาคตข้างหน้านำเรียนท่านผู้ว่าได้รับทราบขอบคุณครับ
พอดีเรามีในอำเภอภูกำยาวเก่าตัวเองหรอกง่ายมาเป็นในอำเภอดอกคำใต้ เพิ่นก็น่าจะเข้าใจปัญหาที่นะ แต่ในเรื่องนี้ผมก็ได้รับรับทราบนะเห็นว่ามันมีเรื่องนี้ครับเรื่องของการประชาคมเนี่ยผมมันผมมั่นใจว่าหลักเกณฑ์ของมันเนี่ยเป็นจะได้นะหลักเกณฑ์ในเรื่องของการทำประชาคมเนี่ย มันมีไอ้ไอ้ที่ท่านผู้อยู่อะไร อยู่ห่างเกินสองกิโลอย่างเงี้ยนะ อันนี้เดี๋ยวหันว่าถ้าไปฟ้องศาลปกครองแล้วเนี่ยผมว่าศาลปกครองให้มันก็น่าจะ เพิ่นก็น่าจะ วินิจฉัยจะได้เอาตามนั้นนะเนาะเพราะว่าผมดูแล้วว่าบางอันเนี่ยทางใบอนุญาตก่อสร้างเนี่ยมันไม่ได้บอก มันมันมันต้องชัดเจนของมันมีหลายพรบที่เกี่ยวข้อง ทั้งพรบสาธารณสุขพรบควบคุมอาคารพรบ โรงงานอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้แล้วก็เรื่องผังเมือง เดี๋ยวเดี๋ยวข้างในอำเภออดีตภูกำยาวแล้วก็เนี่ยสองตำบลเนี่ยไอ้สองอำเภอที่มันขาดเกี่ยวกันนี้ ตอบที่คำว่าแล้วก็ในเรื่องของประชาคมเนี่ยทั้งสิบเจ็ดปีเนี่ยแล้วก็ทางแห่ง ที่วัดที่อย่างเนี้ย อธิบายให้ท่านฟังครับ
ครับเคสนี้ผมเคยอยู่ที่ภูมิยาวแต่ว่าอำนาจในการออกใบอนุญาตเนี่ยมันอยู่ในขั้นตอนการออกใบอนุญาตของการก่อสร้างอยู่ ครับตามหน้าที่ของทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแก้วนะครับแต่ทราบมาล่าสุดก็คือตอนนี้ใจ พึ่งศาลเนาะใจระบบของตุลาการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมละไปฟ้องศาลปกครองเรียบร้อยละแต่ไม่แน่ใจว่าได้ขอคุ้มครองชั่วคราวในส่วนของการห้ามขอชะลอการก่อสร้างไปจนกว่าจะมีคำพิพากษาก่อนนะครับมันจะมีคำขออยู่แต่ในส่วนของทางฝ่ายบริหารเนี่ยก็ทราบมาว่าทางคุณรองก็ได้ ขอความช่วยเหลือทางจังหวัดนะครับโดยศูนย์ความจังหวัดแล้วก็ของอำเภอเนาะก็ลงเข้ามาอู้หลักแล้วมันเกี่ยวข้องกับหลายๆพรบไม่ว่าจะเป็นของทางเมืองของสิ่งแวดล้อมของหลายๆพรบนะครับก็เลยเขาอู้กับนั่นที่จังหวัดพอดีช่วงนั้นท่านรองเทวาครับ ทีมมาชุมนุมกันเนาะห้าร้อยกว่าคนที่สารกลางนะครับก็ก็ได้มีหนังสือมาถึงทีมอำเภอเพราะว่าถึงทีมอำเภออำเภอเขาสั่งที่ทางนายกกับทางจังหวัดห้วยแก้วนะครับว่าเพื่อชะลอไปก่อนนะครับแต่ถึงวันนี้ก็คุณบอกว่า มันอ้างว่ามันเกิดความเสียหายเพราะเนื่องจากถ้าเขายุดเนี่ยมันจะโดนกลับปั๊บประมาณเนี่ยครับในส่วนของผู้ประกอบการนะครับ เพราะเขามีสัญญาในส่วนตรงนี้แต่ตอนนี้เขาไปพึ่งบารมีศาลแล้วหรอกศาลปกครองศาลยุติศาลปกครองแล้วเพราะนั้นก็ต้องรู้ว่าเป็นคำสั่งดีออกโดยชอบด้วยกฎหมายของคำสั่งของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแก้วนะครับ ครับ สั่งหยุดนี่คือคำขอในส่วนของการคุ้มครองชั่วคราวที่ผมไม่แน่ใจว่าได้ ยื่นคำขอตรงนี้ก่อนนะครับแต่ในส่วนของฝ่ายบริหารเนี่ยเกี่ยวข้องกับทางจังหวัดและอำเภอนะครับที่จะประสานงานกัน
ครับก็ที่ลอกไปคร่าวๆอยู่จะมีสองประเด็นหลักๆนะครับก็คือข้อหนึ่งนะครับ ให้ยุติการก่อสร้างนะครับฟาร์มหมูทั้งสองแห่งนะครับจริงๆอำเภอภูมิยาวมีการก่อสร้างฟาร์มหมูขนาดใหญ่ทั้งสองแห่งนะครับมีตำบลดงเจนตัวเองดงเจนนี่ผู้ซื้อว่าลักหลายหมื่นตัวครับแต่ห้วยแก้วนี่ก็ลักประมาณหมื่นกว่าตัวขึ้นนะครับผู้ซื้อว่าจะสร้างขออยากสร้างในแปดโหง นะครับแปดโหงเฉพาะบริษัทเดียวนี่นะครับแล้วปัญหาที่กำลังพี่น้องกำลังไอ้ชาวบ้านกำลังได้รับผลกระทบก็คือฟาร์มเก่า นะครับนี่ขนาดลักร้อย นะครับยังเหม็นไปถึงตำบลห้วยล้างถึงตำบลป่าซาง นะครับถ้าอยากเห็นมาได้ผมอยากถึงข้างในนะครับลงตรวจสอบโดยแบบ บ่ต้องแจ้งไผ่ผู้นะครับและท่านจะผู้ว่ากินเหม็นบ่เหม็นนะครับ
อันนี้ที่ไหนครับที่ดอกคำใต้หรือว่าที่ภูกำยาว
ภูกับยาวครับตำบลห้วยแก้วหมู่ที่สี่ครับและมีฟาร์มเก่าอยู่ประมาณสองสามโล
กินมันเข้ามาที่บ้านเราเนาะ
ครับ
ดูไว้นะ
ครับพี่น้องที่มีพื้นที่ทำกินทำการเกษตรอยู่มาได้แล้วครับ
ตอบได้ ดำเนินการเก่า
ฟาร์มเก่าเนาะที่ดำเนินการไปแล้วเนาะ
ครับไหนครับ
ครับอันนี้ก็ได้รับผลกระทบก็คือคนของเขาก็คือทางตำบลป่าซางได้รับผลกระทบอันเนื่องมาจากกินทรงกินเหม็นมาถึงอำเภอเฮา
ครับ
นะครับ อันนี้อันนี้ผมเครียดหนึ่ง อันนี้ทางอำเภอจะลงไปตรวจสอบหน่อยเพราะว่าถือว่าคนของเราได้รับความเดือดร้อน
ตอนนั้นมีผู้หลวงให้ร้านคงจะทำหนังสือล่องล่องไปยัง ในองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแก้วแล้วได้ครับพอตอนนั้นประชุมกันที่ภูกับยาว
ครับเดี๋ยวเป็นการประสานกันระหว่างในอำเภอสองอำเภอครับเดี๋ยวจะลงไปดู ในส่วนของเขตตรงนี้นะครับเขตที่มีการดำเนินการเรียบร้อยแล้ว
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับขออนุญาตทำเรื่องครับ เรื่องกินขี้หมูครับที่ฟาร์มของซีพีครับที่อยู่ฝั่งภูกำยาวครับอยู่ฝั่งห้วยแก้ว ผมตอบห้วยแก้วแต่แต่ส่งกินไม่ถึงหมู่สิบสองสิบสี่ครับได้รับผลกระทบ เต็มๆเลยครับเวลาลมพัดขึ้นเหนือครับ แถวบริเวณที่ เป็นที่น้ำหมูเนี่ยเวลามาเจ้ามาคืนนี้จะได้กินตลอดเลยครับ ว่ากินกินหมูนี่จะออกจะแห้งครับ ชาวบ้านก็จม ว่านอนตุ่งมาได้ เป็นขี้หมู ไปแจ้งคนหลวงก็หุ้งคนหลวงแต่ที่คนหลวงเนี่ยจะได้ก็ ก็สามารถจะไปสร้างคนได้กับผมไปแจ้งไปที่นายกประยุงครับ นายกประยุง บุญตาครับนายกไม่แก้วครับผมแจ้งไปสองสามเตียแล้วเป็นว่าจะแจ้งทางบริษัทแก้ไขนี่เป็นว่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับเรื่อง เรื่องฟาร์มหมูนี่ มันหลายตำบลมันหลายอำเภอนะ อันนี้โป่ง มีเนาะโป่งนี่มีอันหนึ่งที่จะจะเลิกเลยแล้วบอกว่าผมเลิกแล้วมาทำละ ที่เขาไปเจรจาอยู่สองสามเดือนแล้ว เดือนที่เดือนหลายมาสู้ทุกขายรถนี่ไปผมจะเลิกแล้วผมเอาละ ก็เดี๋ยว ฝากทางทางทางปกครองรับมาหน่อยก็แล้วกันประสานกับทางอำเภอสองอำเภอแล้วอาจจะต้อง มันมีหน่วยงานไหนที่มันอยู่ในทางศูนย์ดำรงธรรมดีกว่าศูนย์ดำรงธรรมอยู่ว่า เออนะรับมาด้วยนะเพราะว่าอันเดิมนะศูนย์ดำรงธรรมรับอยู่แล้ว ไอ้ของเนี่ยที่ภูกำยาวเนี่ยนะแล้วก็ดูติดตามหน่อยว่ามันเป็นยังไงแล้วเพราะล่าสุดนี่รู้สึกว่าผมก็เซ็นไปนะเซ็นเรื่องของอะไร มีไหมไหนบ้างไหนขอดูหน่อยดิ ไม่เอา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 ที่เซ็นมาให้ดูหน่อย โอเคอันนี้เรื่องนี้ก็ รับไปนะครับเดี๋ยวรับไปประสานให้ คง พอแล้วมั้งนะฮะมันจะห้าโมงแล้วนะ เอาละครับยินดีนะครับที่ได้พลิกมา ที่บ้านเกิดที่แห่งกำหนึ่งผมออกไปนี่ก็อู้พะเยานี่อู้แบบชัดเจนเลยนะเดี๋ยวนี้ติดสายไปรวมอยู่เชียงใหม่น้อยนะ เดี๋ยวนี้ตั้งหลังนี่มีอยู่สายอยู่เชียงใหม่สมัยก่อนนี่จะไปลอกคนเชียงใหม่โอ้โหนี่มาโว้นะ เดี๋ยวนี้กลับกลายเป็นว่าเรา